สวัสดีครับวันนี้พบผมนิวถังนะครับทุกคนผมก็จะพาทุกคนไปป่าไปเขานะรักป่ารักเขาไม่รักเราบ้างเหรอไอ้ยะเสียไปตามผมมาเลยครับทุกคน Let's go ไป และเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะทุกคน <laughs> ถนนครับลาดนะเอ้ยรถน้ำหมดเลย เนี่ยหลังผมเนี่ยไม่เหลือเลยดูดิ ขับไอ้ซ้อนซีบีมาด้วย ไป โอเคครับไปเดินทางกันต่อนะทุกคนไป โอ้ทุกคนน้ำมันเขาลดถนนเนาะทุกคนดู ตรงเนี้ยหลังผมมันน่าจะมีแต่ขี้เปิดหมดแหละ น้องเอ้ย <laughs> ตายละไปเจอกัน โอเคครับเราเจอผู้ต้องหาแล้วที่รถน้ำมาทุกคนดูดิ อ๋อ ไอ้ไม่มีแล้วดีนะตีนมีเออหลังมีแต่ขี้เปิดมานะโหอันนี้ก็คือน้ำตกนะทุกคน ที่ผมมาลงคลิปก่อนไปอ่ะที่ผมมาเที่ยวน้ำตกเนี่ยแถวนี้แหละ อ๋อมันก็ เอาหนาวบ้าง ทางผ่านนะทุกคน เนี่ยน้ำตกสวยมากเลย น้ำตกหมดนะ ไปทางเหินไปภูชี้ฟ้า ผมกำลังไปเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไป เดินทางกันต่อ เขาเพิ่งทำถนนใหม่นะทุกคน ขยายถนนมาบ้างอะไรบ้างเนี่ยดูดิ อ้าวเบาได้เบา ไม่ต้องห่วงครับถึงผมจะอยู่ต่างจังหวัดนะทุกคนถนนก็สุดยอดเลยจะบอกให้ อยู่ดาวอังคาร เขาก็ทำถนนใหม่นะ เดี๋ยวหวังว่ามาอีกครั้งนะน่าจะเสร็จแล้วทุกคนถนนน่าจะดีละ ตอนนี้มามา ไม่ไม่ถูกวัน <laughs> มาถึงมาวันที่เขา ทำถนนเลย ไปดูดูดู โอ้พระเจ้ามันยอดมากทุกคนดู เขาทำถนนนะ อ้าใจเย็นนะ โอ้ขี้ฝุ่นนะทุกคน โอ้ไม่ไหวแล้วขี้ฝุ่น ไม่มีโอ้เต็มหน้าผมเลยขี้ฝุ่น ไม่ไหวแล้วขี้ฝุ่น พระเจ้าจะตายแล้วพระเจ้า โอ้พระเจ้ามันเยอะมากเลยรถพ่วง โอ้โห เจ้าจอร์จมันยอดมาก แค่นะ <laughs> ตอนนี้มันก็จะลำบากหน่อยนะเดี๋ยวต้องไปดูความสวยงามที่ภู ไปต่อกันทุกคน อ่าทุกคนก่อนขึ้นนะบอกให้เอาเสื้อแขนยาวมาด้วยนะผมโคตรหนาวเลยตอนเนี้ยดู ขนคิงลุกหมดแล้วไม่ไหวแล้ว ดูข้างบนน่าจะหนาวกว่านี้ทุกคน สุดยอด บอกให้เทโค้งอ่าเทโค้งเลยเทโค้งเลย ต้องมาแล้วแหละคนที่อยากมาเที่ยวนะเข้าป่าเข้าเขาเข้าดาวภาคเหนือ เจอกันทุกคน โอเคครับทุกคนเหลืออีกยี่สิบ ยี่สิบกิโล เราจะถึงภูชี้ฟ้าแล้วอีกยี่สิบกิโล อ่าเทโค้งไป let's go ไปเดินทางต่อ
สักเดือนสองเดือนไม่รอถาม
โอ้พระเจ้าผมโป้สุนบุญหมดเลยขับรถมาเนี่ย นี่ครับก็ให้ดูสวนสตรอเบอรี่ เยดโด ไม่รู้จะมีลูกแดงๆหรือเปล่านะ ก็จะถาม โดโอ้โหผมโป้สุนบุญหมดเลย เดี๋ยวถามป้ายายเขาก่อน ยายครับมีสตรอเบอรี่ขายไหมครับ ยังไม่มีเหรอ ขอชิมสักลูกได้ไหม
那么คือปุงยาเนี่ย
ไม่ใช่ของยาย
ใช่แต่มันคือปุงยา
อ๋อพ่นยายอ๋อโอเค
ถ้าไม่ไม่อย่างนี้
อ๋อไม่ให้กิน
อันนั้นได้อยู่แต่มาปุงยา
อ๋อ ครับผมก็ดูนะครับสวนสตรอเบอรี่ทุกคน อืม พลาดเลยนะครับไม่ได้กินนะมันยังไม่สุกเลย มันมันเขียวอยู่ <laughs> ไปงั้นก็ขึ้นภูกันเถอะทุกคน Let's go โอเคครับทุกคนถึงภูแล้วนะทุกคนผมก็จะ ขึ้นไปข้างบนดู เดี๋ยวพาไปดูทะเลหมอกไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็สิบโมงกว่าละ สิบเอ็ดโมงแล้วมั้งดูดู ดูภูชี้ฟ้าขึ้นทางนั่นนะ โอเคครับเหมาะถือว่าเอามอไซค์ขึ้นได้นะ เนี่ยทางขึ้นภูชี้ฟ้า
ต้องเสียมันต้องเสียใจเงิน
ถามเขากันนะ ขึ้นได้หรือเปล่า ทางนี้คือทางขึ้นภูด้วยทุกคน Let's go อ้ายหนาว นี่ก็ทางขึ้นภูนะทุกคน หนาวมากเลยบอกให้ ใส่เสื้อแขนสั้นด้วยกางเกงก็สั้นด้วย
มันต้องอยากขึ้นไปอย่างนี้เนาะ
ไป ครับ ถ้าขึ้นภูชี้ฟ้านี่ก็ต้องจับรถแน่นๆนะทุกคนระวังตากหงายด้วยบอกให้ เอ้ดูทางขึ้นมันก็สูงหน่อยนะ ระวังด้วยนะครับขับรถขับลา เมื่อกี้ผมเกือบตากหงายแล้ว โอ้โห โอเคครับก็เป็นถึงเป็นที่เรียบร้อยนะภูชี้ฟ้าทุกคน ไปผมก็จะปูสุดบุญหน่อย ดูนี่เราต้องขึ้นทางขึ้นนี่ขึ้นข้างบนอีกนะ อ่าทุกคนดูครับของฝากก็เยอะนะ เสื้อผ้าโอ้โห เด้อมีหลายร้านด้วย ครับ ยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะทุกคน ของฝากนะถ้ามาเที่ยวภูชี้ฟ้าเยอะแยะเลย เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้น ถึงถึง
เสื้อไหมคะเสื้อภูชี้ฟ้าค่ะสีส้มสีฟ้าก็มีนะคะ
เสื้อฝากทั้งนั้นทุกคน
น้ำไหมคะเสื้อยืดไหมคะ
ว่าไงเด็กๆ น่ารักจังเลย ถึง หนาวไหมครับหนาวไหม หนาวไหมหนาวอยู่
แต่ไม่ใส่เสื้อใหญ่
ฮะไม่ใส่เสื้อใหญ่ พี่พี่พี่ไม่หนาว <laughs> โอเคครับทุกคนก็ดูนะน่ารักมากเด็ก ไปไม่ไหวละเดี๋ยวต้องเดินขึ้นข้างบนอีก ดูคนเขาขึ้นนะ พอพระสงฆ์ก็มา ขึ้นไปอุ้ย โอเคเดินขึ้นข้างบนกันเถอะทุกคน ให้ลงมาเดี๋ยวขึ้นลงมาข้างล่าง หนาวไม่ไหวละ Let's go วิวสวยงามมาก มีที่ถ่ายรูปเยอะเลยทุกคน ไป let's go เราก็จะขึ้นข้างบนนะ น่าจะเหนื่อยหน่อย ไปเราขึ้นข้างบนกันเถอะทุกคน
อันนี้แหวนล่าง
นี่นะทุกคน ขึ้นไป โอ้ขึ้นมาแค่นี้นะ นี่คือด้านล่างนะทุกคน เหนื่อย อิดแล้วขึ้นมาแค่นี้ก็อิดละ ไป ไป ไกลแค่ไหนคือใกล้ทุกคน let's go อ่ะ ไกลแค่ไหนคือใกล้ โอ้ยเหนื่อย เร็วๆเดินมาดิ คน คนลง คนคนขึ้นก็อยากอะไรวะ คนขึ้นอยากขึ้นคนลงอยากลงจริงด้วย ใครมีแรงแล้วพี่เขา คนขึ้นอยากขึ้นคนลงอยากลงนะให้บอกให้ คนใหม่ก็อยากขึ้น คนเก่า คนเก่าวนลงเลย ไปรีบเดินกัน ไหนละ โอ้ย นะครับเดี๋ยวเจอกันข้างบน โอเคครับทุกคน น่าจะครึ่งทางแล้วมั้งตอนเนี้ย เฮ้ยเหนื่อย ไม่ ไป let's go วันนี้เสนอภาษาอังกฤษนะทุกคน ขึ้นดอยอิดอิดนะทุกคน อิดมากๆเลยจะบอกให้ โคตรอิด เหนื่อยแล้ว เออนั่นแหละน่าจะพักก่อน เป็นไง ขอสเลมาแล้วจะตกดอยแล้วเนี่ยนี่ดูดูวิวดิดิ ไป เฮ้ย ขึ้นดอยทำไมมันอิดขนาดนี้ มาเที่ยวได้ครับ มาภูชี้ฟ้าแล้วก็ แวะบ้านผมด้วยนะทุกคนดูยอดดอยนั่นโอ้ แจ๋ว เฮโดโอ้สวยมากทุกคน แต่อย่าเผลอกลิ้งลงดอยนะ ไม่ไหว ขึ้นมาน่าจะไม่ได้ มาพลาดครับมาสายเกินไป ทะเลหมอกเลยไม่มี ไม่เป็นไรมาดู ไว้ปีหน้าค่อยมาใหม่ คราวหน้า เฮ้ยครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะทุกคน อันนี้ทางลัดพิเศษนะทุกคน เดินดีๆหน่อยครับระวังพะเลิดตกดอยนะ โอ้ วิวสวยมาก นิดโด เดี๋ยวจะไปยืนนั่นตรงนั้น ปะ โอเคเดี๋ยว ขึ้นไปครับไม่ไหวละ นั่งพักแถวนี้ก่อน เอา นี่นะครับทุกคน ฝั่งตรงนู้นนะที่ผมชี้อะ นู่น นู่นคือที่ฝั่งลาวนะทุกคน คือประเทศลาวละหมู่บ้านนั่นคือหมู่บ้าน ประเทศลาวนะ โห ข้ามฝั่งเลย มาไกลเหมือนกันนะเนี่ยของเราอะ เหนื่อย จะสุดยอดละอยู่ข้าง หนทางอีกไม่ไกลอีกไม่กี่ก้าว ดูมีคนถ่ายรูป คนเยอะด้วย ไอ้ แต่ถ้ามาช่วงหนาวจริงๆนะทุกคน แถวเนี้ยเป็นหมอกหมดเลย เป็นทะเลหมอกอะ
แต่ตอนนี้ยังเป็นทะเลใจอยู่
นั่งพักก่อนไม่ไหวละ โอเค อ่าทุกคนไปเราเดินต่อดูนะครับลมโซโซเลยทุกคน โอ้โห ลมเย็นมากจะบอกให้ เย็นมากเย็นมาก ผมพูดสมบูรณ์มาแล้ว ช่างแม่งเถอะ ช่างมันช่างมัน โอ้ โห ก้อนหินก็เยอะนะทุกคน ปอกกระแดกระวังปอกกระแดกด้วย พะเลิดก้นตั้งปอดทำไงล่ะทุกคน ปวดตูดแน่นอน
หวานหวานเอาปะ
Let's go
ถ้ามันไหล
หนทางนี่
มันไปไม้เท้าไม่ได้แล้วนั้นอ่ะ
ถึงแล้วทุกคน เหนื่อยมาก สุดยอดละตอนนี้ สุดยอดดอยแล้วดูวิววิว สวยงามมาก สุดเลยครับทุกคนไป เราเดินไปอีกนะ มาถ่ายรูป วิวสุดสวยเลย ครับผม ถ่ายรูปด่วนก็มีนะครับถ่ายปุ๊บได้ปั๊บ ตื่นตื่นตื่นนี่ ให้สวยมาก ดูแต่ละคน นี่ ประเทศไทยนะ
เจ้า ที่นี่ประเทศไทย
ภูชี้ฟ้า รักป่ารักเขาไม่รักเราบ้างเหรอ ป่าเปล่านะ เสียงสุดยอดทุกคนไป อ่า บอกเลยครับสุดยอดจะบอกให้ วาย นาย คุ้มอยู่นะที่ขึ้นมาเนี่ย
ไม่ตายครับ
แม่ตายอีดใบเอ็ดเงา บอกเลย นี่ประเทศลาวนะทุกคน
ที่นี่ประเทศลาว
นู่นประเทศลาว อีกฝั่งหนึ่งเป็นประเทศไทย
นี่แถวเขียนเบอร์ติดนี่ว่ะ
นี่
รีวิวเนี่ย
แจกเบอร์เหรอ นี่นี่นี่รีวิวเธอนะทุกคนอ่านดู มีเบอร์โทรด้วยปวดหัวใช่ไหม อันตรายดูดูนู่นดิ โอเคครับไปดูบรรยากาศรอบๆนะทุกคน สุดยอดเลยลมเย็นมาก ยอดไหมทุกคน ที่นี่ประเทศลาว สุดยอด วิวสวยมาก โอเคครับนี่เขามีบริการถ่ายรูปด่วนด้วยนะทุกคนถ่ายปุ๊บได้ปั๊บ นี่ ขอดูรูปเมื่อกี้ครับเนี่ยรูปที่ถ่ายนะทุกคน อ่าผมก็เอาไปละสามภาพ สวยมากบอกให้ อ่ะ เดี๋ยวรอดูรูปภาพ
ขึ้นมาเลยปีน
นี่นะครับดูทุกคน ภาพ
อ่า
ติดให้ อ่าพาผมมา
อ่า
เท่เลยสุดยอด
ใช้กล้องใช้กล้องมาจากไหน
บินมาแล้วออกมาแล้ว
อืม
ทำสีเหลือง เรากำลังสแกนทำสีนะ
อืมสแกนสีทีละสี
ดูแต่ละคนเขาก็มาถ่ายกันนะ
ภาพครับไม่มืดสว่างเลย
อืม บอกเลยครับมาคุ้มมากเลยมาเที่ยวที่นี่นะ สมธรรมชาติ <coughs> ดูวิว นี่เขาก็ถ่ายรูปกัน ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงหน้าหนาวจริงๆนะทุกคนถ้าหนาวจริงๆนี่น่าจะเยอะอยู่นะคนน่ะ โอเคครับไป go นี่นะถ่ายรูปด่วนทุกคนก็ได้มาแล้วชิดโด ไปครับตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับนะ กลับบ้านแล้ว โอเค สามรูป <laughs> ไป มาครับโอเค มาแค่นี้ผมก็พอแล้วเดี๋ยวผมต้องกลับละ ไว้เจอกันคลิปหน้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย พัน sub ไวๆ ไปเดี๋ยว <laughs> จูๆเธอโอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ โอเคครับทุกคน มาเที่ยวแถวนี้นะผมว่าแนะนำให้มาเป็นคู่นะทุกคน มาเป็นขี้นี่บอกเลยเหงาชิบหาย นี่ ต้องมาเป็นคู่ถึงจะเที่ยวกันสนุก คนโสดอะครับทุกคน อยู่แบบโสดๆอะ ไปไหนก็ได้สบายใจดี <laughs> ไปกลับแล้วนะบ๊ายบาย